โอเคครับ สวัสดีตีลังกาทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเซิร์ฟ RallyZ นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบดเซิร์ฟนี้นะครับ ผมจะมานวดไอ้พวกปากเก่งปากดีทั้งหลายนะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเกียร์นะครับ ผมมานวดนะครับ ผมมานัวนัวโอ้ยคนห้าคนประมาณ ยี่สิบกว่าคนนะครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าคนนะครับผม ไอ้เฮียรีบพูดไปไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าโปรโมชั่นกันนะครับผม เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ แนวค่อนข้าง baby นะครับน่าน่าจะนะครับ baby เก่าผสม baby ใหม่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีกล่องสุ่มด้วยนะครับ โปรโมชั่นก็มี ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้า เอ้ย ห้าสิบ เก้าสิบ ปืนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ตัวละคร เก้าสิบ แล้วก็ตัวละคร สามร้อย นะครับผม แล้วก็มีกล่องสุ่มตู้เซฟ เติม หนึ่งพัน ได้หัวพ่อค้านะครับผม อ่า นี่ก็เป็นเติมเงินบัตร หนึ่งร้อยห้าสิบ รับชื่อสีนะครับผม มีให้เลือก สิบสอง สีนะครับผม สวยงามกันเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่ม อ๋อ เป็น ultra epic เป็น rare นะครับผม เป็น common uncommon เซตสุ่มก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดสุ่มนะครับผม สำหรับคนที่ตามผมมานะครับ ก็จะได้รับของนะครับ ทักไปสมัครกับแอดมินนะครับผม ทักไปสมัครกับแอดมิน แล้วบอกว่าไปโพสต์หน้ากลุ่มบอกว่าตาม เอ็กไฟ มาครับ แอดมินจะ add ของให้นะครับผม อันนี้ เป็นของอะไรผมขอไม่บอกแล้วกัน เป็นความลับนะครับ อืม ระวังพลาดนะ ไม่โหลดไปเล่นนะ ใครจะเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปนัวกันเลย อันนี้ speed map เอ้า มันไปลงกัน speed map บอกวะ ผมอยากไปเนียซิซโมโลเก้วะ นี่โปรโมชั่นอะไรวะ เดี๋ยวเปิดกล่องสุ่มกันก่อน วันนี้ผมไม่ค่อยสบายด้วยเจ็บคอ เฮ้ย ไม่ได้ปรับเมาส์ ผมขอปรับเมาส์ปรับปุ่มแป๊บนึงนะครับ โทษที ฮัลโหล ได้ยินป่ะฮัลโหล เขาเล่นเซตอะไรกันวะ แต่ผมไปดูก่อน เฮ้ย เขาเล่น อ๋อ เขาเล่นกัญชากันนะครับ เขาเล่นเซตกัญชา เป็นเซตเซตอะไร ไอ uncommon อ่ะ เออ เซตกัญชา ผมเล่นอุ้ย มีคนมีร้อยห้าสิบผมบอกเซตเก้าสิบแล้วกัน เล่นเซตเก้าสิบ เฮ้ย ยังไม่ได้เปิดกล่องสุ่มเลย ผมลืม ผมลืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเปิดกล่องสุ่มก่อน นี่ขอจัดของก่อน ลงแม่งร้อยอัน ไม่ได้ตังค์หรอกร้อยอัน แล้วก่อนผมดูอัตราเติมกล่องสุ่มแป๊บนึงนะครับ เติมพันหนึ่งได้ร้อยกล่องนะครับ โอ้โห แอดมินให้ผมมาร้อยกล่องกันเลยนะครับ ไอ้เหี้ย สุ่มกันทั้งวัน เดี๋ยวผมจะสุ่มสัก ยี่สิบสามสิบกล่องให้เป็น อุทาหรณ์สอนใจน้องๆก่อนแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเกลือนะครับผม เอ้า อุ้ย เป็นสุ่มแบบ เอ้ย เหี้ยแค่ ไม่รอครับ โอ้โห ได้ตัวโจ๊กเกอร์ โอ้โห ตัว สิบ เอ็ม ตัว สิบ เอ็ม เอ้า ตัว สิบ เอ็ม ปิดป้าบหุยตัวสามร้อย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะตัวสามร้อยไหนวะ อุ้ย ผมว่าดีตัวสามร้อยอ่ะโอ้โหแม่งกว่าจะเปิดเสร็จป้าบ ป้าบ ป้าบ เออ หูได้ตัวสามไอ้เหี้ยทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าแม่งไม่กลัวมีไม่โอ้โห กลัวไม่มีตัวละครเล่นนะผมคิดว่าเติมเก้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆได้สิบกล่องเพื่อนๆสามารถมีสิทธิ์สุ่มได้ตัวสามร้อยนะครับผมถือว่าคุ้มกันเลยนะครับ เติมเก้าสิบบาทแต่ว่าได้ตัวสามร้อยฟรีๆโอ้โหแล้วดิดูเซ็ตเก้าสิบดิแม่งออกอย่างง่ายแม่งออกรัวๆดูดิเซ็ตเก้าสิบแม่งออกรัวๆโอ้แม่งออกรัวๆเฮีย ปิซาโมโลเก้แม่งออกรัวๆเฮียทองขอทองสักชิ้น ขอทองฉันสักชิ้น แม่งไม่ออกเลยวะ ทองแม่งไม่ออกเลยวะเพื่อนๆ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน แหมเสียดายมันเป็นสุ่มแบบซีโก้นะครับผมผมเลยไม่สามารถสุ่มให้เพื่อนๆดูจนร้อยกล่องได้หรอกนะครับผม เพราะว่ามันจะเสียเวลาเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคงอยากดูผมยิงกันแล้ว ไหนโอ้ กล่อง เขียว เอาง่ายนะครับสำหรับคนอื่นมาเติมนะครับคงไม่เกลือหรอกครับผมเกลือผมได้จากตัวละครสามร้อยผมก็ไม่ถือว่าเกลือนะผมได้ตัวละครสามร้อยอ่ะเปิดไปแค่ยี่สิบกว่ากล่องเองหุ้ยได้ปืนอะไรอ่ะปืนร้อยห้าสิบผมได้ปืนร้อยห้าสิบหลายก็บอกแล้ว ถือว่าไม่ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มโอ้โหร้อยห้าสิบเลยนะเติมห้าสิบบาทมึงได้ปืนร้อยห้าสิบเล่นนะเฮียมึงมึงงงปะล่ะ อืมเป็นกูกูก็งงนะคุ้มเกิน อืมแต่ของทองไม่ออกเลยนะน่าจะออกยากนะครับอืม โอเค อุ้ยเท่ว่ะ ผมสุ่มอีกสามกล่องนะครับ หนึ่ง สอง สามโอเคไม่ออก สุ่มไปเกือบห้าสิบกล่อง ทองไม่ออกนะทองถือว่าออกยากนะน่าจะเป็นของมีราคานะผมว่า ของมีราคา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไปไปนัวกันไอ้นี่ใช้แม็กอะไรวะ น่าจะใช้แม็ก เอ็ม หนึ่ง นะเพราะว่ามันเป็นเป็น เอ็ม หนึ่ง มึงก็ถามโง่เกินนี่มาแล้วทุกคน วิ่งเร็วโพดวิ่งเร็วโพด เฮ้ยปืนยิงรัว โอเคโอเคไม่ใช่ปืนไม่ใช่ไม่ใช่แนวปืนยิงรัวนะเพื่อนๆ แตกไปปืนร้อยสิบแตก ปืนร้อยสิบแตกไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กูยิงไม่โดนไฟยิงไม่โดน ไฟยิงไม่โดน ไปไหนแล้ว แตกแตกระเบิด ระเบิดครับระเบิดโอ้สมบัติเซกาชาเขาแจกกันเยอะได้เลย เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึงสับแป๊บนึงก่อน อุ้ยอุ้ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเอ้ยเก้าสิบเก้าสิบกูผิด แตกแตกหนึ่ง หัวสี่หัวห้าไอ้เหี้ยมืดมันมืดมันมืดโอ้โหมันซิสโมโลเก้ อุ้ยยิงไม่โดนยิงโดนโอ้มันมืดผมพูดแค่นี้แหละมันมืดไอ้เหี้ย มันล็อกจ้า แตกแตกอีกหนึ่งโอ้โหเซ็ตเก้าสิบพดก๊อต ยิงโดนยิงโดน โอ้โหยิงไม่โดนเลยเฮีย แล้วผมไปหากดแม็กลูกซองก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาตามเสิร์ฟมันตามเสิร์ฟไฟตั้งโล่ไฟตั้งโล่ไฟสวนไฟสวนไฟหัว สวนอุ้ยอุ้ยแตกแตก เก้าสิบแตกทุกคนนี่ที่มันเก็บปืนไปแล้วมันเพ่นแนบไปแล้วทุกคน อุ้ยผมยิงเก้าสิบแตกหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ดยาฮูแบบนึงนึงโอ้โหไอ้ไฟเราไปห้าคิว เดี๋ยวกันกดแม็กก่อนกดแม็กก่อนโอ้โห อันนี้คือไม่ใช่ทีชโมโลเกียนะครับผมอันนี้เป็น ฟอร์ตี้ local อืมว่าสู่หาลูกไปตั้งมั่ว ฟอร์ตี้ local ยังไม่พอกด ผิดตั้งหน่อย ขี้เกียจกดบ่อยๆ ไปไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ เมื่ออุ้ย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 ไปละจ้าไปละจ้าฮิซาโมโลเก้ไอ้จ้าไปละจ้า โอ้ยไม่โดน อุ้ยสองยิงจ้า อืมเอ้ยไอ้โหไม่ตาย ผมยิงซองไม่เป็นว่ะเออแม่งมันมีมันมีแค่สองนัดด้วยไง โอ้โหดูดิโอ้โหหัวต้น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งหลักก่อนตั้งหลักโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันถมกูเป็นร้อยมันถมกูเป็นร้อยโดดฮับเอาโหล่วง แม็กหมดโอ้โหโอ้โหใส่มันตามใส่กูมันตามใส่มันตามใส่ผมปักหัวสองเอ้ยหัวหนึ่ง หัวหนึ่ง วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งถึงพี่ตูน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าถ้ากระสุนหมดผมเอาดาบฟันแม่งเลยวะ กดแม็กก็เยอะเลยกดแม็กก็เยอะเลยมันมีแค่สองนัดนะครับมันทำให้ผมยิงตายลำบากอยู่นะสองนัดเนี่ย ถ้าเกิดหัวสองตายมันก็น่าจะหัวสองตายมั้งครับผมไม่แน่ใจแต่ว่า อยู่ไหนอยู่ไหนซีเดโมโลเก้ อ่าเจอตัวละเจอตัวละ อุ้ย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  อุ้ยน้อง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 หนูหนูชาวเฟซบุ๊กชาวฟีฟ่า แป้แป้ ไอไฟจุกไอไฟจุกไอไฟจุก ไอไฟคอดก๊อต โบะโบะอุ้ยหัวหนึ่ง โบะโบะ โบะโบะอุ้ยหัวตัวสอง โบะโบะไอเหี้ยไม่โดนทุกคน อืม อุ้ยหัวหัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้โหผมไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ผมเอาปืนนี่ยิงดีกว่า อุ้ยสองร้อยที่แตก เก็บเก็บ อุ้ยมันเอ้ยมันปล่อยสองร้อยที่แตกกันอย่างเงี้ย แตกแตกแตก ไอ้เหี้ยกลัวแตกแตกโอ้โหกลัวปืนนี่แม่งก๊อตกว่าอีกก๊อตกับลูกซองกูพูดเลย โอ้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  เอาเลยเหรอเอาเหรออุ้ยใครไม่เนี่ยกูเนี่ยเอาแตกอีกหนึ่งสองร้อยติดละหนึ่ง สองร้อยที่แตกอีกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมามาวะวะอุ้ยอุ้ยไฟวิ่งไฟวิ่งไฟซิด วะโอ้ยโอ้ยอ๋อไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เปาะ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 ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดไอ้เหี้ยอากาศทุกเม็ด กำแพงก็ยังไม่โดนโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทีนโมโลเกทีนโมโลเกทีนโมทีนโมทีนโมอุ้ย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 อะไรจ้าโห user user มันนวดผมโดนนวดผมโดนนวดอะไรเงี้ยมันนวดกูไม่หยุด
Hey, wake up.
วิ่ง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 แล้วจ้าไปแล้วจ้าใครครับโป๊กคนนี้เล่นอยู่จ้า
Talk power drop.
โอ้โหแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าหิวของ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 เฮ้ยโอ้ของยังอิ่มของยังอิ่ม
Talk power revoked.
ของยังอิ่มอุ้ย โอ้โหซีดซีดไอไฟซีดไอไฟซีดมันเสิร์ฟไอไฟซีด ไฟสวนไฟสวนโอ้โห
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
ไอเฮียระเบิดไอเฮียกินโอ้โหดูดิดู เป็นแสนเป็นล้าน มาไม่ไหวละอืมมันเจอเซตทองคำ เซต epic มันเจอเซต epic ผมมันเจอเซต epic ผมผมหมดความอดทนผมหมดความอดทน มาผมไม่ผมไม่ทนอีกต่อไป แต่มันรู้จักไอ้ไฟไต่ป่าโมก ฉายาใหม่ โก้โคตร ใช้แม็กอะไรวะ โอ้ใช้แม็กลูกซองอันนี้แม่งใส่แม่งเป็นร้อยแม็กมา ตอนปืนตอนปืน อุ้ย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 ยังไม่ยังไม่ผมยังไม่สวนผมยังไม่สวนผมรอไฟอุ้ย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  แตกแตก ไอ้มันโดดเข้าเทไปแล้วมันโดดเข้าเทไปแล้ว มันโดดเข้าเทไปแล้วโอ้ยเอาเซต epic มาเกียนเอาเซต epic มาเกียนอุ้ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบไอ้เก้าสิบเก้าสิบไอ้เหี้ยกูก็หาสูบมั่วเซต ไปไป นี่ไปไหนจ๊ะ โอ้โหเหี้ย หูถมเป็นร้อยถมเป็นร้อยแตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม โอ้โอ้ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เอาได้ของฉันไม่เก็บแล้วจ้ะฉันขอโทษ แต่โอ้โอ้โอ้จุกจุกจุก ทีตโมโลเก้อุ้ยอัลติมัสพายไอ้เหี้ยบับบี้โอ้โหไฟซิดไฟซิด มันโถมไอ้ไฟ ไอ้ไฟจุกไอ้ไฟจุกไอ้ไฟไม่มีวันที่จะพอ แตกกันหนึ่ง แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งมาดิมาดิ ดุมให้ลุกแตกอีกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง หนีไปไหนไอ้คนนั้นไอ้คนนั้นยอดเสือกไอ้คนนั้นยอดนักเสือกคนนั้นยอดนักเสือกไซตามะหัวโล้นไซตามะหัวโล้นไซตามะหัวโล้น โอ้ไอ้ไฟ no god ไอ้ไฟ no god เลย no god มันก็ไม่ god ดิต้องบอกว่า god no god ไอ้ไฟคือพระเจ้าอืมพระเจ้าแห่งความขี้โกง โอ้โห อีกไม่นานให้โดนโถมอีกไม่นานให้โดนโถม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะหมัดเครื่องควายเหรอ หมัดเครื่องควายเหรอหมัดเครื่องควายเหรอ เอ้ยมันควายอ่ะมันไม่ออกมาแล้วเว้ย มันกลัวผมแล้วมันหวั่นมันหวั่นอุ้ยอุ้ยค้างค้างค้างมาแล้วมันตีกันมันตีกัน ผมว่ามันตีกัน แตกหนึ่งอู้อู้แม่จ๋าแม่จ๋า โอ้ แต่ แต่วจ้าได้ยินไหมว่าผมโดนลุม ผมกระโดดลงชั้นล่างผมสวนมาดิผมเล็ง ผมขึ้นลำไอ้เหี้ยกูขึ้นลำไม่มีใครมาอุ้ย มาดิมาดิกูขึ้นลำแล้วดิ ไฟจุกไฟจุกเอาไอ้ไม่เชี่ยไม่มีช่องให้โดด ทุกคนเห็นปะแม่งโทมกูเป็นร้อยทุกคนโอ้ยทำอะไรกันทำอะไรกัน ชุมนุมอะไรกันน้องๆโอ้โหกูกูกูมันสัตว์กูมืด มันโป๊แบบวะ มันโป๊แบบวะ กูมันใส่กูมืดมันใส่กูมืด อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟซีไอไฟซิดไอไฟซิดไอไฟซิดไอไฟมันโดนนวดไอไฟโดนนวดไอไฟโดนอ๋ออีปิงโดนนวดครับบ้าไฟจุกไฟจุก มาดิไฟสวนไฟสวน ไฟสวน ไฟสวนอุ้ยอุ้ย ทำไมแคนไม่ลงกันวะเออนั่นดิไอ้เหี้ยเขามีแคนกันผมไม่มีแคนอีปิกแตกหนึ่งเซตสวยครับสวย สวยไฟสวยแป๊บนึง ปรับก่อนให้มันได้ยินเสียงมัน เดี๋ยวลงมาดูเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งดิโอ้โหหนึ่งหนึ่งนี่ไงหนึ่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 งอัดคลิปนะครับผมอัดคลิปอยู่นะครับสำหรับใครที่ลงหนึ่งหนึ่งอัดคลิปก็ต้องอัดคลิปกันด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนแบน เตือนไว้แล้วนะ อุ้ยอะไรอะแว่นพาจนไอเยดโดกูเจอไอแว่นพาจนว่ะมาดิ ไอแว่นพาจนเล่นเซ็ตเก้าสิบเดี๋ยวกูเสิร์ฟไอแว่นพาจนให้ดู เดี๋ยวแว่นพาจนหาสู่หลอกคนดู มาดิวันนี้ผมใส่ใส่ไก่แว่นพาจนนะครับอืม พาจนจริงหรือเปล่ามาดิฮัลโหลครับคุณแว่นพาจน คุณแว่นพาจนครับ อืมมาดิ
คุยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เอ็กไฟนี่ว่าวันดีเจท้องว่าเอ็กไฟ
อุ้ย
อยากเจอว่าเอ็กไฟอ่ะ
มาดิสวัสดีครับสวัสดีครับมาดิเดี๋ยวได้เจอเลยแต่รู้ว่าใคร
สวัสดี โอเคก็สวัสดีครับคนดูโง่ๆเอ็กไฟด้วยนะครับ
โอ้โหโอ้โหโดเนทแรงโพด
เอ็กไฟมันน่าโง่เกินไปนะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหอุ้ยอะไรอะอะไรเส้นอะไรอะเกียร์นะเปล่า
โดนหดหนึ่งวันนี้นะ อะคุยละ
นี่ปักแซบเหรอปักแซบเหรอปักแซบเหรอ
เอ็กไฟ
นี่ไงปักแซบเหรอปักแซบเหรอปักแซบเหรอ ปักแซบอุ้ยอุ้ยไฟมืดไฟมืดไฟมืด
เอ็กไฟเอ็กใส่ครับ
โอ้ใส่ใส่ใส่ขี้โกงใส่ใส่ขี้โกงอ้ออ้ออ้อ
เอ็กใส่ เอ็ก เอ็กใส่
ไฟมืด เฮ้ยเฮ้ยดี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 
นี่เอ็กใส่ เอ็กใส่อะ
ไอ้ไก่ไอ้ไก่
คุยอะ
ไอ้แม่งหาโกงเหรอโกงหัวโกงหัวโกง
เก่งเนาะ ไอ้เหี้ย
หมาสีแมวเอ้ยฮาแดกดาก
จอก
อ๋อเอ้าไอ้เหี้ยซองน้ำเงินไม่ใช่สองร้อยห้าสิบมันเป็นสองร้อยห้าสิบเก่าหาหลอกกูกูเล่นสองร้อยห้าสิบเก่าไอ้เหี้ย
มันอยาก มองไม่จุด มอง
มึงเจอกูไอ้สัตว์ไอ้แว่นไอ้เหี้ยแว่นเดินกูเสิร์ฟ ไอ้เหี้ยแว่นพากูฉุนมา เอ้ามีคนมีคนลงเอาไอ้เหี้ย ไอ้แว่นมันด่าผมอ่ะไอ้เหี้ยผมไปเนียต่อแล้วผมไปเนียเดี๋ยวเหี้ยแว่นเจอกูเดี๋ยวเหี้ยแว่นเจอกูกูไปลงลงไปเนียฟอตตี้ก่อนไอ้เหี้ยแว่นเจอกูกูพูดเลยเดี๋ยวไอ้แว่นเจอกูเหี้ยโกงกูไอ้เวนตะกี้ถือปืนเก้าสิบนะเอออยู่จีฟักปืนร้อยห้าสิบแล้วผมก็ไปนึกว่าไอ้ซองสีฟ้าตอนแรกอะเป็นซองอะไรวะซองร้อยห้าสิบเหี้ยกูก็เก็บไปเถอะ กูเก็บกูเก็บใหญ่เก็บไม่หยุด
โอ้ยเหี้ย มีไฟแค่อะไรเซิร์ฟนี้เนี่ย
นี่นี่ซองร้อยห้าสิบตรงนี้
เฮ้ยมันใส่ตัว
ขี้โกง เอา epic ไปแจกคืนทุน
เอาดิน้องชาย
ไอมินเอาเอาเอาเวทีจากไหนไอมิน ไอมินแว่น
อุ้ยอุ้ยไอแว่นโดนด่า นี่ไงไอ้อ้าวไอ้
พี่เติ้ลพี่เติ้ลใส่เซ็ตพี่เติ้ลใส่เซ็ตผิดแล้ว
อ้า ไอแว่นเป็นแอดมิน
พี่เติ้ลใส่เซ็ตผิดแล้วเดี๋ยวก็แตกฟรีหรอก
ไหนไอแว่น
เปลี่ยนเปลี่ยนพี่เปลี่ยนไปไปไปเปลี่ยนครบเซตเลยพี่พี่เปลี่ยนครบเซตถึงจะออฟก่อนนะพี่ใช่ผม
เอ๊บเอ๊บเอ๊บอุ้ย
ไอเมน
อุ้ยเฮ้ยผมมียศดาวลุงแบบโคตรโก้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เปลี่ยนเซตพี่พี่เล่นเซตนั่นน่ะเซต
เติ้ลเติ้ลลงเซิร์ฟ
เซตแรพี่
มาดิมาดิ epic อยากแตก
ลูกซองแรพี่
epic อยากแตก
แอดมินครับแอดมินครับไอไอแดนมันได้ซองแล้วมันจะได้ลงคืน
อยากแตกครับอยากแตกครับ
ที่หน่อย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 
โอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่าบอกถมกูหมดนั่น อย่าอย่าบอกถมกูหมด มึงคนแรกเลย ไอคนนั้นจะต้องเสือกไอคนนั้นจะต้องเสือกคนแรกเลย มามาไหนหน้าไหนอีก
หาหัวตัวเก้าสิบใหม่
เหงาครับเหงา
หาหัวตัวเก้าสิบเก้าสิบใหม่สิบบาท
หิวอะหิวของเหรอหิวของเหรอ
หาหัวตัวเก้าสิบใหม่สิบบาท ได้
มาดิมาดิมาดิ epic อยากแตก epic อยากแตก
อะไรปากแซ่บหนาไอ้เก้ย
ปากแซบหนาอเจ้า
ฮะ ปากแซ่บหนาไอ้เก้ย
อยากโดนนวดอยากโดนนวด
ดอกตาย เดี๋ยวกูมีน้ำจิ้มนะกูจะไปจิ้มน้ำด้วย
ไอ้ไฟอยากโดนนวด นี่ไงไอ้ไฟนวดไปหนึ่ง
มึงออกดิเที่ยงตัวอะไรวะห้าสิบ
ไอ้ไฟยินแอคเป็นบอยแบนด์ก่อนวู้วู้วู้สัตว์เจน
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
อุ้ยเท่อยากได้ตัวเนี้ย ก็มาดีก็มาดีเจ็บตรงไหนหนออู้หูโอ้โห
เอ็มหนึ่ง
มาดิโถมไม้หมดโถมไม้หมดตีกันนะโถมให้หมด
ตีมาตีมา
ที่มาที่มา
โอ้ไอเกอร์ไอเกอร์ฝากอย่างดี
ไฟ
อู้อู้ขอโทษขอโทษอาริกาโตโกเซมา อุ้ย อุ้ยอุ้ยแตกแตกโอ้ย epic ตบกู
ไอ้บอสนี่หัวตัวป่ะบอสนี่หัวตัวเสร็จป่ะ
ใครวะ แม่งผมไม่รู้ว่าเป็น epic กูไม่ทันระวังกูโมโหกูโมโหโยธา
คืนกู เอามาคืนกู ไอ้นี่ไอ้ไอ้บอสไอ้บอสนี่หัวตัวเสร็จป่ะเอาได้อะไรเอา
วันนี้กูไม่ยิงอีแปกกู อีแปกอะไรยิง epic ไม่แตกผมไม่นอน
กูได้ปืน
นะครับผมพูดช้าๆได้คนบอกคนดูบอกพูดเร็วเกิน
เอาปืนกูดิ
เอ็กไฟเอ็กไฟ
ไอ้ไอ้บอสมีมีมีหัวตัวเก้าสิบใหม่ป่ะ
มาดีมาดีผมไม่รู้ว่า epic นะเฮ้ยเอา
กูจะซื้อ
epic ตบผมได้ไง
ไอ้บอส
ไอ้แม่นายโจรเดี๋ยวมึงเจอกูมึงด่ากูไว้เดี๋ยวมึงเจอมึงมา
เอาเฮ้ยเหี้ยเก็บได้ไม่ดู
อู้อู้อู้
ต้องเดี๋ยวเขาแจกว่ะพี่มันไม่ตัง
<laughs>
ไอ้ฟ้าแล้วมัน
มันขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้ว
วิ่งวิ่ง
ไอ้ไฟ
วิ่ง
มึงรวยทำไมใส่
ไฟไฟ
ลองบอกพี่ดิ
รู้ป่ะ เดี๋ยวไป
เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิครับคุณแว่นพาจน
เอา
อ่าที่ออกได้
มีหัวตัวเสร็จได้
มาดิมาดิเหี้ยไฟ
จะซื้อหัวตัวเสร็จได้
เหี้ย
ตัวใส่ก็เป็นใหม่
โอ้ยไอ้ไฟโป
มาดิโปมาดิโปเออเสิร์ฟสองไม่แตกเสิร์ฟสองไม่
มาดิ
มาดิมาดิไอ้แว่นมาดิแว่นมาดิ
โป มาดิ
แม่
มาดิเหี้ย มาดิ
ผมตอน
อุ้ย ไอ้กัญชาลุมันกัญชาลุมันเดี๋ยวยิงแตกกูให้กัญชาโอ้โหหาพวกพวก
ครับขอซื้อหัวจอก็ทำไม
ลุมันลุมันเดี๋ยวยิงแตกกูให้ไอ้กัญชายุงมันดิ
ไอ้นี่ขอซื้อขอซื้อหัวจอก็ทำไมสิบบาท
ไอ้เหี้ยมัน ยิงแม่งไม่โดนเลยเอ้ยดิเอ้ยดิเอ้ยดิ
ต้องลงมันไม่ช่วยดู
เอ้ยดิเอ้ยดิโอ้มันลุมมันลุม โอ้ยอย่าลุมดิเฮ้ยไปแล้วจ้าโอ้ยไฟติดไฟติด
ไม่จะตอบไม่เป็นไรได้จ้ะ
เอาดิ
ที่จะแตกแล้ว
เอาดิโอ้
หมากับแมวเอ้ย
นี่
อะไร
ห่า
ห้า
วะ
แดกดัก
นี่ไงที่กูว่าแล้ว
ไอ้ห้าแตกไอ้ควายสองสองสองห้องบัคแตก
ร้อยห้าสิบถึงจังวะ
เออสว่าง
โอ้โห
ไอ้ไฟหน้าโง่ไอ้ไฟหน้าโง่ไอ้ไฟหน้าโง่
โอ้โห
ไอ้ไฟหน้าโง่
มันมันถึกอะทุกคนมันเลือดแสนไอ้เหี้ย
ไอ้ไฟหน้าโง่
ผมดู damage ดิ
ไม่เจอมันจะคือแบบนี้ไอ้ไฟ
damage ร้อยสามสิบใช่ปะ ร้อยสี่ห้า
ไอ้ หลัง
แต่ถ้ากูขอหัวจอก็จะมาไหนดิ
เก้าเจ็ดโอ้แม่งไม่ต่างเหี้ยกันเลย
ไอ้เจ้าไอ้ไฟไอ้ไฟ
ไอ้เด็กยิงอย่ายิงดิอันนี้โอ้
ไม่ได้ต่างกันเลยทุกคน มาเดี๋ยวผมได้อีกตาหนึ่งจัดไป
โอ้
ตอนนี้ผมยิงมันแตกแน่ทุกคนไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ย
มึงเอามา เยอะจริงๆนะเส้นมึงไอ้ค่ะ
มันใส่หัวทุกเม็ดตะกี้ยาผมดีเลยแค่นั้นแหละทุกคนเห็นอยู่กับตารู้อยู่กับอกรู้อยู่กับใจ
เยอะจริงๆเลยจัดเลย
อุ้ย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 
ไอ้ข้าจะแตกขนาดโดน
ถ้าจะแตกถ้าจะแตกก็โดนทุกเม็ด อุ้ยอุ้ยเอ้ยแอดมินแอดมินเจ็บแอดมินเจ็บแอดมินเจ็บโอ้โหแอดมินเจ็บแอดมินแอดมินตีหน่อยแอดมินแอดมินโอ้โหเฮียอะไรก็แอดมิน
ไอ้ไฟไฟไอ้ไฟอยู่ไหนมาเจอกูเจอ
เออกูจะแหลกกูจะแตกกูโดนโปก็เป็นเรื่องของแอดมิน แอดมินแอดมิน
ไอ้ไฟมาให้ดูหน่อย
โอ้โหไม่โดนโอ้โหแอดมินครับจะส่งผมนี่มาดิครับจุกจุกไอ้ไฟจุกไอ้ไฟจุกใครๆก็เรียกว่าไอ้ไฟร้อยหน้าต่างไอ้ไฟร้อยหน้าต่างไอ้ไฟร้อยลีลาโอ้โหโอ้โหไปละจ้า
ไอ้ไฟฝากโคดีนะ
ยังไม่ได้ด่าเลยครับพี่ชาย
เอาจะแตกเว้ย
หัวสอง epic อุ้ยมัน epic นี่หว่าโอ้โห
ถ้าเบอร์เยอะขนาดนี้นะมึงโดน
ผมกูเป็นแสนเป็นล้านยาฮูเรียบร้อยไอ้ไฟจ้องกลมไฟจ้องกลม
ตัวเดียวนะไอ้เหี้ย แต่เล่นเลย ห้า แล้วต้องรวมตีกัน
ไอ้ไฟจุกไอ้ไฟจิกไอ้ไฟจุกฟอตตี้โลโลโก้ ไอ้ไฟจุกอืมอืมอืมหายไฟไม่เจอหายไฟไม่เจอยาฮู
ไม่ไหว
อุ้ยค้าง ไอ้ค่ะแอดมินเกือบได้ชนกูแอดมินเกือบได้ชนกู
นี่ไงควาย ไอ้กินงง
แตกหนึ่ง มามามา อุ้ยอย่าลุมดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยดิมันเจ็บดิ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 ไอเอามาเจ็บเอาที่มาเจ็บ
โอ้ แอดมินไม่ได้แอดมินหารวย
เอาที่มาโต๊ะสั่งทำ
เรืออำนาจ
ไอ้ไอ้บอกข้างในไฟไฟได้
เอาติมัสมึงหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่า นี่
มาดูไอ้ไฟมึง
มาดิมึงหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าเฮ้ยอีปิกน่ะเฮ้ยเอาติมัส
มาดูมาดูไอ้ไฟมาเจอกูมาชีวิตจริงอ่ะ เอาป่ะไอ้ไฟอ่ะ
อุ้ยไม่เจ็บแตกเยี่ยมถึงจะปืนมันปืนมันโอ้แตกเยี่ยมัน มาดิเนี่ยเก่งกับกัญชา
ไอ้ไฟมึงกูเปล่าไอ้ไฟ
เก่งกับกัญชากูพูดแน่
ห้าที่ผมไหนค่ะ
ไอ้ไฟ
ครับผมครับผม
ไฟที่ผมเปล่า ไฟที่ผมเปล่าพี่
เอ็งห้าตีด้วย
ตีผมมามาดิมาดิตีผมมาดิ
ไอ้มึงเจ๊ไฟไม่ได้เด็กไอ้เจ๊ไฟ
ไม่กระพริบไม่กระพริบ
เอ็งห้าตีห้าตี
ไอ้เจ๊
โอ้ยเหี้ยเอ้ยของเยอะ
รับตีเพื่อนรับเพื่อนรับ
ตีคนไหนอะตีคนไหนอะงงไปหมดละ
รับตีเลยไอ้นั่น L A L I E S
ตีผมเลยนะตีเอ็งห้าตีผมตีผมตีผม
เออรับตีรับตี R A S
ตีแบบผมไม่ห้าตีแบบผม
เดี๋ยวกูช่วยไอ้ไฟเป็นเลย
มาดิมาดิไอ้ไฟมีพวกพวกไอ้ไฟมีทีมงาน
เอ็งห้าตีดิ
คนห้างงง
อะไรมันชื่อไอ้ไฟความคนห้างพ่อ
เฮ้ยอย่าไปด่าเขาไอ้ข้าก็ได้ครับห้าห้าก็ไฟเหมือนกันครับผม
เอ็งห้า
ไม่รู้จักคนดังนะคนดัง
ที่ผมหน่อยเดที่ผม
อุ้ยโอ้โหยัดแม่ล็อกอ่าเลยเด็กนี่ไอ้ไอโคไอโคนันยอดนักเสือกอะ ตีอ่าทำอะไรกูไว้พวกมึงมาดิมาดิมีทีมงานแล้วพวกมึงทำอะไรกูไว้กูมีทำงานแล้วมึงทำอะไรกูไว้
แล้ว
มานี่มาให้กูนวดมาให้กูนวดอุ้ยอุ้ยกูโดนนวดกูโดนนวดกูโดนนวดแม่งรุมโอ้โหโอ้โหมันรุมตะกูมันรุมตะกู
ไอ้เจ๊
โอ้จุกจุกผมอะเทพจุก ไหนพวกกูวะเฮ้ย
ไม่เป็นมา
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไฟมา
โอ้ยนัวโคตรโอ้โหดูทุกคนดูเอา นัวนัวปะนัวปะ นัวปะ
แค่เข้ามาเข้ามา
นัวปะนัวปะ เข้ามาเข้ามาเพื่อน
เอาไป
ยิงไม่โดนเลยเนี่ยแตกหนึ่ง กูยิงแต่กันชะอุ้ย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 
You want a piece of me?
ช่วยได้ยิงยิงออติมัสยิงออติมัสลุมไปออติมัสลุมออติมัสลุมออติมัส
ไม่ได้
ออติมัสโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อย่า หน้ามืดตับ เฮ้ยลุงไปใส่ธรรมะซองเขียวดิ
เอาไปไหนครับ
เอา โอ้ทุกคนผมไม่ไหวนะ แม่งเยอะชิบหายเลยว่ะผมเจ็บคอไปหมดแล้ว วันนี้ผมไม่สบายด้วย สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการทำคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะมาเซิร์ฟนี้อีกนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ